โอ้ร่องรอยมันนี่คักขนาดเลยพี่น้อง พุ่น คักขนาดเลยหมดเลย มา เบิ่งพี่น้อง นี่ ขี่ไม่ไหม้เลยนี่พี่น้อง ขึ้นนี่ครับ ขี่นู ไม่ไหม้เลยนี่ พุ่นนะ ทางในพุ่นนะ จะได้ใส่หมองนี่แหละพี่น้องมันเลย ลุยกันเด้อพี่น้องเด้อมืออื่นไปแล้วครับ ได้บ่ได้ก็จะว่ากันเด้อพี่น้องเด้อ มือมานมือบ่มานนั่นแหละพี่น้องเอ้ยหาอยู่หากินก็ได้ เอาใส่ก่อนนะครับ สวัสดีครับพี่น้อง ยามหนูเฮาคือเก่าครับมันนี้ก็ได้ ยังอยู่หมายเก่าอยู่แล้วครับพี่น้อง หมายปลาอ้อยนี่แหละมาซ้ำหมายเก่า หนูก็เริ่มยังเบิดแล้วล่ะ ได้ยักโตสองโตก็ประมาณแล้วล่ะ หนูอยากเบิดแล้วครับ มันยังพอมีอยู่ก็เลย พอได้ใส่อยู่นะพี่น้อง เอาลุยกันเลยครับ โอ้เรียบร้อยพี่น้อง โอ้ยบักหำมันนี่ โอ้ หมดตอมแล้ว บักหำ หมดตอมเลยนะ หมดตอมแล้ว เก็บครับพี่น้อง หลังต่อไป โอ้หลังนี้บ่หันบ่มา ไม่มาหลังนี้ โอ้ พุ่นพุ่นพุ่น เนาะ เห็นแต่ไกลเลยพุ่น โอ้ โอ้ บักเอฟบักเอฟพี่น้องเอ้ย พุ่นนะ ปางงางแล้วพุ่น ดีสัน โอ้ ได้อยู่นี่ พวกใหญ่เลยนี่ ใส่บ้างนะ เก็บครับ เนาะยำมาหมดแล้วเด้อพี่น้องเนาะ โอ้เอาสองแต้มก็ถือว่าโอเคแล้วครับพี่น้องมื้อนี้ มัน หนูคอนแล้ว ซ้ำไม้เก่า ตัวสองตัวก็ถือว่าโอเคแล้วช่วงนี้ เพราะว่า หนูมานี่ก็เริ่มจะเบิดแล้วล่ะ มาสุดท้ายครับ เนาะมื้อนี้มีเท่านี้แหละครับพี่น้อง พอได้อยู่ได้กินครับ